สวัสดีครับทุกคนครับพบกับอาจารย์กับช่องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีครับพบกับอาจารย์ได้2ช่องทางนะทุกคนนะทาง TikTok นี้ติดตามช่องนะซุ้มดอนเทวดานะและก็ทาง YouTube ช่องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีครับนะวันนี้อาจารย์จะมาพาอธิษฐานจิตนะว่าดวงชะตาในเดือนพฤศจิกาของคุณจะเป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภใครจะมีโชคลาภใครจะดวงดีใครจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือใครจะทางเรื่องการเงินการทองเรื่องโชคเรื่องลาภของคุณจะเป็นยังไงในเดือนพฤศจิกายนนะตั้งแต่1พฤศจิกายนเป็นต้นไปยาวไปจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนดวงของคุณจะเป็นยังไงเกี่ยวกับของการโชคการลาภดวงจะดีหรือไม่ใครจะร่วงใครจะร่วงใครจะดวงดีใครจะดวงขึ้นอาจารย์มีไพ่มาทั้งหมดนะอาจารย์มีไพ่มาทั้งหมด4ใบนะอาจารย์มีไพ่มาทั้งหมด4ใบนะให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานนะบอกกล่าวตั้งจิตอธิษฐานทุกคนใครเห็นแล้วตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งจิตอธิษฐานข้าพเจ้ามีนามชื่อ วันนี้ข้าพเจ้าขอเปิดดวง ว่าดวงชะตาของข้าพเจ้าในเดือนพฤศจิกายน ดวงชะตาของข้าพเจ้าจะมีโชคมีลาภการงานการเงินการค้าการขายหรือดวงชะตาในเดือนพฤศจิกายนของข้าพเจ้าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีหรือไม่ ถ้าดีขอให้ข้าพเจ้าเลือกไพ่ ออกมาดีถ้าดวงไม่ดีขอให้ข้าพเจ้าเลือกไพ่ออกมาไม่ดีและมีแนวแก้ไขให้ดวงกลายเป็นดีอ่ะทุกคนใครเลือกเบอร์ไหนเบอร์หนึ่งใครเลือกเบอร์หนึ่งตั้งจิตอธิษฐานไว้ใครเลือกเบอร์2เบอร์3เบอร์4มี4ใบให้เลือกใครเลือกเลข1เลข2เลข3เลข4เริ่มตั้งแต่เลข1เลยอ่ะเลือกหรือยังใครเลือกเบอร์1ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเลือกเบอร์1เบอร์1เปิดออกมาตกท้าวเวสสุวรรณทุกคนใครเลือกเบอร์1ดวงชะตาคุณตกขุมทรัพย์ดวงชะตาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาไปดวงชะตาคุณจะได้ทรัพย์ได้เงินได้ทองโอกาสวาสนาดีจะมาหาคุณสิ่งดีๆจะเคลื่อนเข้าสู่ชีวิตดวงชะตาตกท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณจะประทานทรัพย์ใครดวงชะตาใครที่เลือกเบอร์หนึ่งถ้ามีโอกาสได้ไหว้ท้าวเวสสุวรรณได้ขอพรท้าวเวสสุวรรณหรือใครมีเหรียญมีรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณตั้งจิตอธิษฐานนำมาติดเนื้อติดตัวบูชาตั้งจิตอธิษฐานท่านท่านจะมาช่วยเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองดวงชะตาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาไปคุณจะมีโชคมากดวงคุณจะดีมากปัญหาอุปสรรคหรือเรื่องปัญหาแย่ๆต่างๆที่ผ่านมาหลากหลายเดือนก็จะกลายเป็นดีและการเงินการงานโชคลาภทุกคุณจะเข้ามาดีมากดวงชะตาเตรียมรับทรัพย์ก้อนโตนี่คนที่เลือกใบที่หนึ่งนะ คนที่เลือกใบที่สองคนที่เลือกใบที่สองตกพานบุญจับนางมโนราเขาเรียกว่าดวงชะตาต่างในช่วงระยะที่ผ่านมาหยิบจับทำอะไรต่างๆมีแต่เรื่องเสียมีแต่เรื่องจ่ายมีแต่เรื่องแย่ๆนะทำคุณคนไม่ค่อนขึ้นช่วยเหลือใครไปเป็นนะมีแต่เรื่องมีแต่ความปัญหาต่างๆบุคคลเหล่านั้นนำความเข้ามาให้ นะใครจะเอาเงินเอาทองหยิบจับจ่ายอะไรต่างๆไปมีแต่เรื่องเสียเรื่องจ่ายแต่พอเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนคุณจะจับอะไรต่างๆจะเป็นเงินเป็นทองจะลงทุนค้าขายอะไรต่างๆจะเป็นเงินเป็นทองเขาเรียกว่าดวงเดือนพฤศจิกาคนที่เลือกเบอร์2จะมีโชคทางการทรัพย์หยิบจับอะไรจะเป็นเงินเป็นทองจะไปมองหาธุรกิจอะไรต่างๆจะได้มาเป็นผลกำไรดวงชะตาเขาเรียกว่าเบอร์2นี้ใครเลือกเบอร์2เตรียมได้โชคได้ลาภหยิบจับอะไรจะเป็นโชคเป็นลาภนะโชคดวงดีมาแล้วไม่ต้องไปแก้ไปต้องเสริมดวงอะไรเลยเพราะดวงมาดีเต็มที่โชคดวงดีกำลังเข้าสู่เกณฑ์ชะตาแล้วคนที่เลือกเบอร์2มีโชคมากนะครับในเดือนพฤศจิกาคนที่เลือกเบอร์3เป็นยังไงคนที่เลือกเบอร์3ดวงชะตาค่อนข้างที่จะเหนื่อยและหนักหน่อยในช่วงระยะที่ผ่านมาและในช่วงของเดือนพฤศจิกายังจะต้องเหนื่อยยังจะต้องหนักไปอีกนะเพราะดวงชะตาคนที่เลือกเบอร์3มีแต่ความเหนื่อยมีแต่ความเคร่งเครียดมีแต่ปัญหาทำอะไรต่างๆติดเป็นอุปสรรคมีแต่ปัญหาความวุ่นวายเข้าทั้งความรักการค้าการขายหยิบจับอะไรต่างๆทุนหายกำไรหดลงทุนออกไปแล้วมีแต่ทุนหายทุนหายกำไรไม่ค่อยเข้านะหยิบจับอะไรต่างๆเสียหายไปหมดเลยเดือนตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมาจนถึงเดือนพฤศจิกาอีกนะยังไม่ค่อยราบรื่นเพราะฉะนั้น ใครที่เลือกเบอร์3แนะนำแก้ดวงชะตาโดยด่วนคนที่เลือกเบอร์3แนะนำนะครับเนาะนะตื่นเช้ามาวันไหนก็ได้ไม่จำเป็นนะครับเนาะเอาวันที่พร้อมนะให้ใส่บาตรด้วยข้าวอาหารผลไม้นะครับเนาะหลังจากใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์เสร็จแล้วออกมาจุดธูปกลางแจ้งนะครับจุดธูปกลางแจ้งนะ36ดอกหันหน้าไปทางทิศเหนือตั้งจิตอธิษฐานว่าข้าพเจ้านะวันนี้ได้ใส่บุญตักบาตรดวงชะตาตกไม่ค่อยดีในชีวิตขอตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเป็นต้นไปขอให้ข้าพเจ้าพบสิ่งดีๆนะจงบังเกิดแก่ตัวข้าพเจ้าวันนี้ข้าพเจ้าขอจุดธูป36ดอกเปิดภูมิดวงชะตาให้ชีวิตดีแค่นั้นเองนะแล้วดวงชะตาคุณจะเคลื่อนเข้าสู่ดวงดีเลยนะคนที่เลือกเบอร์3เพราะฉะนั้นคนที่เลือกเบอร์3อย่าไปต้องซีเรียสเคร่งเครียดมากเพราะเขาเรียกว่าให้แก้ดวงแล้วดวงคุณจะเคลื่อนเข้าสู่ดวงทรัพย์เต็มที่คนที่เลือกเบอร์4เป็นยังไง คนที่เลือกเบอร์4เขาเรียกว่าดวงชะตาคุณจะมีโชคมากๆหรือมิฉะนั้นคุณอาจจะหยิบจับโชคลาภใครชอบเสี่ยงลอตเตอรี่อาจจะได้ลอตเตอรี่รางวัลที่1หรืออาจจะได้รางวัลก้อนใหญ่ดวงชะตาดีจะมาเขาเรียกว่านอนเสวยสุขรอรับทรัพย์รับเงินรับทองจากช่วงที่ผ่านมามีแต่เรื่องจ่ายเรื่องเสียเขาเรียกว่าเงินทองไหลมาแต่ละวันแต่ละเดือนนะได้มาแต่ละเดือน 30,000 40,000 หายไปหมดเหลือแต่ตัวเลขไว้เฉยชมแต่คนที่เลือกเบอร์4นี้หลังจากนี้เข้าสู่เดือนพฤศจิกาคุณจะได้รับโอกาสดีๆทั้งการโชคการลาภการงานการเงินคุณจะได้รับทรัพย์ก้อนโตใครมีเงินหมื่นก็จะได้เงินแสนใครไม่มีเงินเลยก็จะได้เงินแสนเงินล้านหรือมีปาฏิหาริย์ทำให้คุณได้โชคก้อนโต ร่ำรวยอย่างมหาศาลว่าอย่างนี้นะหรือจะหมดหนี้หมดสินนะเป็นอย่างนั้นคนที่เลือกเบอร์4ดวงดีกำลังมาแล้วโชคใหญ่กำลังเข้านะอันนี้เป็นเพียงแนวประกอบดวงให้เอาไปพิจารณาขึ้นอยู่กับแรงตั้งจิตอธิษฐานของทุกคนถ้าใครตั้งจิตเล่นๆก็อาจจะเลือกไม่ดีนะแต่ใครตั้งจิตอธิษฐานโดยแน่วแน่มั่นใจก็จะได้ไพ่ดีๆขึ้นอยู่กับกำลังจิตของเราอันนี้เป็นแนวประกอบดวงสำหรับให้ไปนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวทางประกอบดวงสำหรับใช้ชีวิตให้ทุกคนมีพลังบวกนั่นเองใครมีพลังลบอยู่ก็ให้มีพลังบวกพลังบวกก็คือมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองบอกว่าเราจะต้องสำเร็จเราจะต้องประสบความสำเร็จในทุกวันเราจะต้องก้าวผ่านจากปัญหาอุปสรรคเหล่านี้ไปให้ได้ชีวิตเราเกิดมาจนถึงณปัจจุบันแล้วยังอยู่ได้ อยู่ต่อไปอีกเพื่อสร้างให้ตัวเองเจริญรุ่งเรืองขึ้นทำให้ตัวเองสำเร็จขึ้นโอกาสจะต้องมีของเราวันที่ฟ้าหลังฝนจะต้องมีมาหาเราแน่นอนนะตั้งใจอธิษฐานตั้งใจทำสิ่งดีๆไว้ไม่ต้องไปท้อแท้นะเดี๋ยวโอกาสดีๆก็เข้ามาหาคนวิ่งเข้าหาโอกาสอย่าให้โอกาสเข้ามาหาคุณแล้วคุณจะประสบความสำเร็จวันนี้มาบอกแนวดวงครับโชคดี